บอยบอยบอยมึงดูนี่คือรถไฟประเทศไทยครับอยู่เคียงคู่กับสถานีรถไฟที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนี่คือสถานีกลางบางซื่อครับ รถไฟประเทศไทยนะ หมอนรองรถไฟเขาทำด้วยคอนกรีตหมดแล้วส่วนไม้ เขาเอาให้ บ้านมึงแต่บ้านมึงยังเนรคุณประเทศไทยคือประเทศไทยเขามีรถไฟมาแล้วร้อยกว่าปีครับนี่มาแล้วครับฝั่งนู้นมาแล้วครับ มาแล้วครับปูนว้าว นี่คือรถไฟประเทศไทยไม่เหมือนรถไฟบ้านมึงวิ่งหนึ่งกิโลก็ไฟไหม้ซะแล้วไอ้บอย ว้าว นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้วมึงดูมึงดูมึงดูรถไฟไทยรพทรพทรถไฟไทยมาแล้วเนี่ย มึงดู ไอ้บอยเขมรเนี่ย ว้าวว้าว ว้าว มาแล้วบายบายบาย ไปแล้ว โชคดีครับผมโอ้โหไปไหนเนาะ ว้าว สุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆทุกคนไปแล้ว นี่คือรถไฟประเทศไทยทุกคนรถไฟประเทศไทยเนาะไม่ใช่รถไฟอาเขมรนะที่วิ่ง แล้วก็ไฟไหม้ ขนน้ำมันก็พลิกคว่ำทุกคน นี่ โอ้โหทุกคนเขมรได้เห็นแล้ว รู้สึกตาสว่างขึ้นมาทันทีเนาะคือ หมอนรองรถไฟในประเทศไทยทุกคนคือหายากมากจะมีไม้นะทุกคนคือจะมีไม้ไม่มีนะครับคือหายากมากยากมากนี่บอต้นจะพามาดูนะ หายากมาก อืมนี่ ทุกคน ว้าว ฝั่งนู้นครับทุกคน นี่ครับ บอต้นอยากให้ดูเนาะบอต้นอยากให้เขมรได้ดูนะบอต้นอยากให้เขมรได้เห็นนะทุกคน คือประเทศไทย ในสมัยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้มอบหมอนรองรถไฟให้ประเทศไทยเนาะซึ่ง หมอนรองรถไฟให้เขมร แต่เขมร ไม่รู้จักบุญคุณประเทศไทย นี่แหละคุณประเทศไทย ประเทศไทยอุตส่าห์มอบสิ่งดีๆให้ เพื่อไปฟื้นฟูประเทศเพื่อไปฟื้นฟูเศรษฐกิจเพื่อให้ระบบรางของเขมรได้วิ่งแต่ว่าเขมรไม่รู้จักคำว่าบุญคุณ เนาะเอามาขิงประเทศไทยเหมือนคนมีปมด้อยอยากเอาชนะคนไทยทำไมไม่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน ว่าประเทศไทยเคยมอบอะไรให้คุณเนาะ ทำไมคุณไม่รู้จักทำไมคุณจะเอาชนะประเทศไทยอย่างเดียว โอ้โห นี่ มัน ประเทศไทยเป็นประเทศที่ เขาไม่พูดนะเขาไม่อวดนะทุกคนเขาไม่อยากเอาชนะประเทศไหนแต่เขาจะสร้าง ความเจริญขึ้นมาแบบเงียบๆเนาะ ประเทศไหนที่เหนือกว่าเขาเขาจะเอาไปเป็นบทเรียน เขาสร้างขึ้นมาเนาะสร้างขึ้นมาเรื่อยๆ เขาจะไม่พูดเขาจะไม่อวดเขาจะไม่ อวยเขาจะไม่ดูถูกประเทศอื่นเขาไม่ได้อยากจะเอาชนะประเทศอื่นแต่เขาสร้างประเทศ ประเทศตนเองให้ดีขึ้น ตามลำดับตามลำดับแค่นั้นทำตัวเองให้ดีที่สุดก็ว่าได้เนาะทำตัวเองให้ดีที่สุดเขาไม่ได้อยากเอาชนะประเทศประเทศไหนเขาไม่ได้อยากข่มประเทศไหนเนาะคือสร้าง สร้างตัวเองขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ สร้างตัวเองเจริญแบบเงียบๆทุกคนเจริญแบบเงียบๆในประเทศ ในสิบประเทศอาเซียน ประเทศไทยในเรื่องการพัฒนาก็ไม่น้อยหน้าประเทศไหนเนาะ การมีระเบียบวินัย สังคมที่ดีการพัฒนาพื้นฐานโครงสร้างเนาะระบบคมนาคมระบบสาธารณสุขประเทศไทยถือว่าสุดยอดเลยครับทุกคนประเทศไทยถือว่าสุดยอดสุดยอดมาก อืม อืมทุกคนดู เนาะถือว่า อันนี้คือ อันดับหนึ่งในสิบประเทศอาเซียนนะครับทุกคนไม่มีใครใหญ่กว่านี้อีกแล้วเนาะไม่มีใครใหญ่กว่านี้อีกแล้ว บ่าวต้นจะแปะธง จะแปะธงชาติไทย ใส่คลิปนี้ ยืนยันว่าเป็นประเทศไทยเนาะเดี๋ยวจะมีมีข้างบ้านทุกคนมีข้างบ้านที่ชอบเอาของคนอื่นแล้วไปเคลมแปะธงชาติอ่าประเทศตัวเองใส่เนาะบ่าวต้นจะแปะธงชาติไทยนี่คือสถานีกรุงเทพอภิวัตรหรือว่าสถานีกลางบางซื่อนั่นเองทุกคนเนาะสถานีที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนหรือว่าสิบประเทศไม่มีใครใหญ่กว่านี้อีกแล้วทุกคนระบบข้างในเนาะมีรถไฟฟ้า รถไฟชานเมืองรถไฟรปทหรือรถไฟทางไกลมีครบอยู่ในนี้ทุกคนมีครบอยู่ในนี้รถไฟมาจากนครหลวงเวียงจันทร์ก็มามาลงตรงนี้ครับทุกคนเนาะ รถไฟมาจาก ประเทศจีนในอนาคตข้างหน้าน่าจะมาเข้าสถานีแห่งนี้ทุกคนรถไฟไปมาเลในอนาคตข้างหน้า จะขึ้นสถานีแห่งนี้ครับทุกคนรถไฟไปสนามบินสุวรรณภูมิจะขึ้นที่สถานีนะครับทุกคน นี่ถือว่า อ่าวางระบบไว้ดีมากๆทุกคนวางระบบไว้ดีมากๆคือประเทศไทยเนาะวางระบบไว้ดีมากๆอืมทุกคน โอ้โห ทุกคนอันนี้คือไฟแดงเนาะไฟแดงรถไฟทุกคน ไฟแดงรถไฟนะ โอ้โห ทุกคน บ่าวต้นเป็นคนที่ชอบรถไฟนะทุกคน บ่าวต้นเป็นคนคนที่ชอบรถไฟมากเนาะอยากดูอ่ะ เนาะอยากดูอ่ะอยากอยากอยากเห็นอ่ะ อืม เออ โอ้โห นี่อันนี้คือ อ่าโต๊ะนั่งรอรถไฟ น่าจะหลายหลายสิบปีแล้วทุกคนน่าจะหลายสิบปีแล้วนี่เนาะ นี่ นี่ทุกคนคือคือประเทศไทยเนาะ ประเทศไทยอ่ะ อันไหนที่เก่าๆอันไหนที่เก่าๆเขาไม่ทิ้งนะทุกคนเขาเขารักษาไว้อย่างดีเลย เขารักษาไว้อย่างดีเลย นี่ทุกคนเนาะ น่าจะหลายปีแล้วครับทุกคน น่าจะหลายปีแล้วเนี่ย เนาะ แต่ว่า เขายังรักษาไว้ให้ลูกให้หลานเขาดูทุกคนดูดูดูตัวหนังสือเนาะ ดูตัวหนังสือ ดูตัวหนังสือ ตั้งแต่ ไม่รู้กี่ กี่สิบปีแล้วทุกคนเนาะ ตัวหนังสือก็ ตัวอักษรก็ยังไม่มีลวดลายที่แบบว่า สวยเหมือนทุกวันนี้เนาะแต่ว่าประเทศไทยเก็บไว้เป็นอย่างดีเอาไว้ให้ลูกให้หลานได้ดูทุกคนเนาะ เอาไว้ให้ลูกหลานได้ดูนะต้นจะพามาดูฝั่งนี้ นี่ทุกคนเนาะ นี่ครับ โอ้โหเนาะ ทุกคน อันนี้คืออะไรเดี๋ยวต้นจะให้ดูนี่ นี่ทุกคนเนาะ นี่นี่คือ บ่งบอกให้การรถไฟแห่งประเทศไทยทุกคน บ่งบอกถึงความความความเอาใจใส่ความรวยทุกคนถ้าไม่รวยทำแบบนี้ไม่ได้ดูดิ ถ้าไม่รวยทำแบบนี้ไม่ได้การรถไฟแห่งประเทศไทยกระทรวง คมนาคมเนาะ หมุดหลักฐานแผนที่ สำหรับใช้รังวัดและทำแผนที่ของทางการ ทางราชการ ทรัพย์สินของการรถไฟแห่งประเทศไทย ห้ามเคลื่อนย้ายทำลายหรือทำให้เสียหายฝ่าฝืนมีความผิดตามกฎหมาย โอ้โหทุกคนนี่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 ทุกคนนี่ นี่นี่ทุกคนนี่นี่นี่ โอ้หมุดหมุดของการรถไฟทุกคนเนาะหมุดของการรถไฟโอ้โหทำดีมากทุกคนดูดิดูดิ ดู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 ทุกคน เนาะดูทำดีมาก ทำเพื่ออนาคตลูกหลานจริงๆทุกคนเนาะ อ่า Railway of Thailand โอ้โหทุกคน ว้าว โอเคครับทุกคนเนาะ นี่คือเป็นครั้งแรกที่บ่าวต้นเห็นหมุดหมุดของอ่ะการรถไฟทุกคนเนาะโอเคครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ